สวัสดีปีใหม่อีกครั้ง คงยังไม่สายเกินไป เพิ่งผ่านมาเป็นวันที่แปดนี่เอง สุขใดอันล้ำคำใดอันเลิศพรใดอันประเสริฐจงเกิดมีแด่มิตรรักแฟนมวยทุกๆท่าน ครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คลิปนี้พบกับมังกรปากน้ำโพ เต็งหนึ่ง ต้อมนครสวรรค์ หรือศิษย์เจ๊สายรุ้งเก่านั่นแหละปะทะกับอะบอลฟาซล์ เมราซารัน นักชกชาวอิหร่าน ไฟล้างตา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ในศึกไทยไฟท์หลวงปู่ทวด รอบชิงชนะเลิศ สองพันยี่สิบสาม กติกามวยไทยคาดเชือก สาม ยก ยกละ สาม นาที พัก หนึ่ง นาที เราย้อนกลับไปดูไฟแรกที่เจอกันกับอะบอลฟาซล์ เมราซารัน ในรายการไทยไฟท์เศรษฐีเรือทอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในยกท้ายๆ พอเป็นยากระใส หากอยากจะดูคลิปเต็มๆ ก็ย้อนไปดูที่ อี พี สี่ร้อยสามสิบแปด ของช่องนี้แหละครับเพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา หลังจากสามเดือนไม่ได้ต่อยกันนะ ไทยไฟชุดใหญ่เนี่ย อวตารชุดใหญ่ไม่ได้ต่อยสามเดือน พักไปไหน แต่ละคนออกมานี่แหมอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน <laughs> แต่ก่อนเห็นพอเห็นซิกแพคปัจจุบันต้องเห็นวันแพค โอ้โดนซ้ายขวาซ้ายขวา ขยับพอฮัดเตะซ้ายเข้าไปทีหนึ่งขยับเอ้าเตะเวิร์ด อากาศเป็นแผลแผลเวอร์วะเอ้า ไม่เป็นไร ล็อกล็อกล็อกแล้วเป็นไงก็แยกกันตัวอืมแยกกันยังวะอืม สับมือชก อ่ะเดินเข้าหา โอ้โหอึดนะนึกว่าจะไม่รอดตั้งแต่ยกแรกที่ไหนได้ทนทายาท แต่เต็งหนึ่งก็ยังว่าแหละยังไม่อยากเก็บ อ่าดูวัดกำลังตัวเองว่าสามยกยืนอยู่รอดไหมปกติก็เก็บตั้งแต่ยกแรกแล้วเนี่ย แต่เขาอึดโอ้โอ้ ว่ายังไงอบอนซาอบอนฟาด อ่านยากนะนามสกุลเมราซาวรันนุ่น เอา เต็งหนึ่งสิทธิเชสายลุงของเราเนี่ย เอาแยก เป็นยังไงแต่ละคน
Just looks tired. Wasn't even looking at his opponent for some time.
มัน ก็เหนื่อยเนาะ ต่อยกันมาตลอดไม่นับไม่น็อกไม่เป็นไร
Big left
ครบ ยกอยู่แล้วอาการ
Teng Nung, and it connects very well.
อย่างนี้น่าเป็นห่วงเอาแยก
Teng Nung,
ตัวใหญ่เนาะ
not at all.
ใหญ่ธรรมชาติอ่ะ
Different fighter from what we're used to seeing.
คือ น้ำหนักเจ็ด
Abu Fazal, though, looking
สิบเจ็ดเต็งหนึ่ง
exceptionally good.
ส่วนมวยอิหร่านก็เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งกิโลกรัม
You wouldn't believe that Abu Fazal was knocked down in the first round on both legs.
แต่ดูตัวดูเนื้อดูตัว ตัวใหญ่ธรรมชาติ โอ้โห ของเราก็ใหญ่
The spinning back kick.
ใหญ่เหมือนกัน <laughs> พักนานเหลือเกิน เอา
Advantage of those situations.
ว่าไงล็อกได้ล็อกตีไหม แยกกันยังวะ แยกกันยังวะ <laughs> กรรมการ
One thing Mehrazaran needs to
พูดคำอื่นไม่เป็นแล้วคุณคำปอย
with his shots. We haven't seen that in this round.
อ่า ขยับเข้าหาอีก เหนื่อยเหนื่อย
For his opportunity
เหนื่อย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 อ่าไม่ว่ากัน
That is the end
อ่าหมดยกพอดี
of the evening.
เหนื่อยแทนครับท่านผู้ชม
Good performance there from Abu Fazal.
รอขี้ขาดก็ดูตามสายตาก็แล้วกันไผเป็นไผโดยเฉพาะเต็งหนึ่งได้นับด้วยเนาะได้นับก็ถือว่าได้เปรียบนั่นแหละมาดู slow motion ใครโอ้โหแลกเตะคนละชึก
Go
อืม
fourth round.
ขายเอาดูดิหลักใครจะแน่นกว่าตัดล่างสิ
But also,
ตัดล่างขยับบนขยับบนปลายคางถุยถุยไปถากถากกันแหละสุยสุยปึ๊ดเลยเอา
by two points.
สุยไหมนั่นน่ะก็สุยอีกสุยปึ๊ดปึ๊ดเอากอดรัดฟัดเหวี่ยง
Fight for Teng Nung,
ล็อกคองคอยไว้ก่อนเป็นยังไงเสยขึ้นนะดิปังนี่
round. Did it go to
ท้ายถอยนิดหนึ่ง
Abu Fazal?
ปักเข้าไปสีข้างหรือดูกซ่วงนี่แหละเอายังยังยังเอาหลบหลบเอาหัวมุดเข้าไปยังกับแมงจุดกี
Main event of the evening,
<laughs> มุดเข้าไป
sixty-seven
กอดขอโทษขออภัย
up next. Yeah, can't wait for that one. Dalpra takes on Glassuk.
อยู่บนเวทีทำหน้าที่กันเต็มที่แล้วพิธีกรว่าไป
ถึงเวลาประกาศแล้วนะครับว่าผู้ชนะคู่นี้คือ The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง from Thailand.
เอามาแล้วเป็นไฟที่สองที่เจอกันนัดล้างตาเพื่อไม่เสียเวลามาดูมวยคู่นี้กันต่อไปเป็นอย่างไรมั่งอ้าวนี่ไงเต็งหนึ่งละบริกรรมคาถารูดเชือกสามแป๊บขึ้นมา เขาละเต็งหนึ่งใส่เสื้อ ชื่อใหม่ต้อมนครสวรรค์อ้าวกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์วิตริศแสงอรุณเป็นยังไงมั่งพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ว่ากันไปตรวจความเรียบร้อยก็จับใส่มาอ้าวลืมใส่ก็ซวยไป <laughs> เรียบร้อย อ้าวมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่งอบอนฟาสเมราซารัน นักชกชาวอิหร่านอายุ ยี่สิบเก้า ปีน้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ชกมา สามสิบสี่ ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แพ้ เก้า เสมอ สอง แล้วก็มาดูมังกรปากน้ำโพเต็งหนึ่งต้อมนครสวรรค์อายุ สามสิบเอ็ด ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัมเท่ากัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อย แพ้ สิบสี่ เสมอ สี่ เต็งหนึ่งเป็นชาวนครสวรรค์คำขวัญมีว่าเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพ เอาละ กรรมการบอกว่าแยกเข้ามุมบริกรรมทอดมงคลกรรมคาถาว่ากันไป ใส่ยางรองฟันเพื่อความเรียบร้อยสำหรับนักมวยอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตถิยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคือกืดกืดเอาละเป็นนั้นเสร็จคาถาบริกรรมเรียบร้อยคาถาก็ไม่รู้ว่ามายังไงนะคุณคำปอย <laughs> ยกแรกแหกมานอาจารย์วิตลิศสับมือชก ยกแรกแหกมานครับกางเกงดำคือเต็งหนึ่งโอ้โห บอลฟาดบอลฟาด ไม่ยีละไม่เป็นไรพายมือบอกว่าไม่มีปัญหาโอ้โห ดูดิยังคึกคักม้าเคยขี่ช้างเคยแห่ม้าเคยขี่เอาสิเคยชกกันมาแล้วนี่โอ้เอาเอาเป็นอะไร ทำไมคึกเหลือเกินเป็นอย่างไรเอาไหมเจ็บไหมยกแรก ยกแรกเจ็บไหม ขยับเข้าหา ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาจับขาได้เตะซ้ายเข้าไป ล็อกล็อกล็อกของคอยเสียบเข่า อาจารย์วิทลิตแยกออกแยกกันยังว่า สับมือชกต่อก่อนปากน้ำโพ ขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งซ้ายผ่านตลอดจับเชือกเอาเป็นยังไงมุดถอยออกไป <laughs> เขี่ยซ้ายเบาๆไม่เป็นไรโอ้โหหมัดคว้างคว้างควาย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าโดนหัวทิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอย่างไรโอ้โอ้ซ้ายขวาเอาอย่าว่ายน้ำอย่าว่ายน้ำหักคอ แยกกันยังวะ สับมือชกโอ้ซ้ายนั่นไม่ดีละไม่เป็นไรแค่นี้จิ๊บจิ๊บโอ้โหผายมือเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้พอไฟแรกโดนนับไปด้วยเออ เอาเอาเอาเป็นยังไง ไปไหน <laughs> จะไปไหนอืม ไม่สนเดินเข้าหา เออเดินหน้าแล้วฆ่ามันประมาณนั้น <laughs> โอ้โหทั้ง หมัดทั้งเข่าพี่ต่อยท้องน้องต่อยปากไปเลยเนี่ยเอาขยับเข้าหาสับมือชก ขยับเข้าหาเดินหน้าแล้วฆ่าลูกเดียว อย่าว่านะครับเนี่ยคาดเชือกนี่โหโดนเป็นแหม่ โอ้ เสียหลักหรือโดนเตะล้มลงไปโอ้โดนพี่เลี้ยงเอาสังเกตให้ดีนะครับพี่เลี้ยงที่อยู่ด้านล่างใส่เสื้อดำอ่ะ มีกิติสจแดนระยองด้วยนะ มาเคลียร์เออหายหน้าหายตาไปนานแล้วนะเนี่ยอืม ไปไหนอ่าไปทำสวนทุเรียนที่ชุมพรนั่นแหละเออเอาเอาเอา ติดหมัดหรืออะไร อ่ะ อย่าอย่าเข้าไป โอ้โห เสียสละเพื่อเพื่อชาติยกขากัน เอามาดู slow motion นี่ เป็นยังไงกะงัดศอกตั้งเข้าไป ถากไปนิดนึง แล้วก็ไปซ้ายโอ้โหสีข้าง โอ้ตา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 หมัดเข้าไปอีกเด้งเข้าไปตาไปไหนจะไปไหน มีอาการเลยอ่ะอ้าวยังยังวัดระยะก่อนไม่ถากหัวเถิกไปนิดนึงมองหัว เป็นยังไงขี้โพ่พุงกะทินั่นแหละอ้ายไปแล้วปากก็ไปถากวุดวิดก้านคอไหมโอ้ติดกาด โอ้ พระเจ้า นั่นไง กิติมาเคลียร์ตรงนี้นี่เองอ้าว ว่ายังไง บุกเขาไปโลดบุกเขาไปเลย เอาละยกที่สองครับท่านผู้ชม ขยับเข้าหา เตะซ้ายนำไปก่อนวัดระยะอ้าวมีศอกกลับด้วย ไม่เป็นไรล็อกของคอย แยกกันยังวะ โอ้โหหุ่นกรรมการนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเพราะว่านักมวยแต่ละคนก็ร้อยแปดสิบอยู่แล้ว อืม กรรมการก็ร้อยแปดสิบขึ้นอยู่แล้วครับท่าน โอ้ซ้ายผ่านตลอดเอาจะไปไหนกระเด็นเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งว่ายังไงขยับเข้าหามังกรเตะซ้ายอืมเป็นไงวะลาฟาดบอลฟาดโอ้จับทุ่มโอ้มีการแหม ลูกหัก หักเหลี่ยมว่างั้นโอ้โหซ้ายผ่านตลอดอ้าวแลกเตะกันเป็นคนละจึกซ้ายผ่านตลอดหมัดซ้ายเข้าไปอีกยังไงยังไง อืมสับมือชกห่างๆหน่อยกรรมการ แยกแยกกันยังวะ โดยพี่เลี้ยงนี่คึกเหลือเกินกิตติอยู่ข้างล่าง แน่จริงก็ขึ้นมาสิเออ ดูเอาแยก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  เอาละ ยกที่สองอยู่ เดินเข้าหามั่งบอลฟาดโอ้โห จะฟาดไปถึงไหน อืม แยกชกต่อขยโยกกะถีบซ้ายโดนแต่ซ้ายดิโอ้ โดนไหมไม่โดนกรรมการบอกว่าลุกขึ้นเร็วไม่เป็นไรเอา ผ้าเกียรติออก มันหลุดมันหลุดไม่เป็นไรขยับเข้าหาโอ้โดนโดนนะเนี่ยเป็นยังไง เสียหลักเข้าไปด้วยโดนนะเนี่ยเบียด แยกกันยังวะ อืมอย่าซ้ำเติมกันนะ ซ้ายโอ้ทั้งเตะซ้ายเอ้ยอ่อนเลยเขาสุด <laughs> โดนนะเนี่ย <laughs> หมูบจู้กู้เลย เออเอาเอา ลุกขึ้นมาไม่มีนับ ยังยังยังอยู่ยังไม่เข็ดเข้าหาอีกซอกคอที่หนึ่งอ๋อรัวใหญ่เลยเออแยกกันยังวะเอออย่าซ้ำแม็กฟังบ่เนี่ยฟังบ่นี่หูเนี่ย <laughs> กรรมการ สายเข้าไปอีกทีหนึ่งเตะโอ้กะลากล็อกคอล็อกล็อกล็อกอย่าอย่า เออไปเข้ามุมไป <laughs> หมดยกพอดี โอ้ยเหนื่อยแทนเอา slow motion ซ้ายผ่านตลอดหมัดซ้ายกับเตะซ้ายแลกกัน อันไหนยาวกว่าโอ้โหเขาก็ยาวอ่ะสูงร้อยแปดสิบสามเนาะ ขากับหมัดยาวเท่ากันไหมขายาวกว่าจับทุ่มทุ่มปักเข้าไป กรรมการโอ้โหเสียสละเลย ไม่ถึง นี่โดนนี่ถักถักโอ้โห ถักหัวสิวปึ๊ดเลย ขาเป๋ๆปักเข้าดูกช่วงอืมสีข้างนี่แหละ เฮ้ยนี่เห็นไหมโดนนะเนี่ย อืมถ้ามวยสากลเรียบร้อยแล้วครับคือนับอ่ะอืมเนี่ยลูกอย่างเงี้ยต้องนับถ้ามวยสากลนะ นวมแตะพื้นก็เรียบร้อยโอ้โหหลุดไปได้ขยับก็หาล็อกคอก่อนล็อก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  <laughs> ไม่ใช่มวยปล้ำ เอ็ม เอ็ม เอ เออ กิตติว่าไงเอออย่ามายิ้มนะเนี่ยโน่นหน้านี่บวมขึ้นเลยนะเนี่ยอยู่ดีกินดีเป็นเสียไปแล้วอืมขายทุเรียนเออ อยู่ระยองแต่ไปปลูกที่ชุมพรนุ่นเออว่ากันไป <laughs> เจ้าของสวน อ่ะปะแป้งแต่งตัวทาวัสลินอะไรกันนักหนา ยกที่สามยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาครับพี่น้องจะไม่มียกที่สี่อีกแล้ว เพราะเขาต่อยสามยก <laughs> เออเอาสับมือชกกรรมการ บอกว่าให้ซกกันไหมอย่ามาจดจดจ้องจ้องเข้าใจพวกนี้เนี่ยอืมเอาซก เอาละซ้ายผ่านตลอดอีกแล้วมาสาวยุ่งสาวไงเข้ามาโดนจังหวะสองดักดักต่อย <laughs> เอาสิเอาสิเคยต่อยกันมาแล้วนี่กลัวทำไมเข้าหาเออซ้ายขวา สาวยุ่งสาวใหญ่เข้ามา คุณคำปอยคำว่าสาวยุ่งสาวใหญ่นี่แปลว่าอะไร คือแบบ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันอ่ะคือไม่รู้จะว่าไงสาวยุ่งสาวใหญ่ <laughs> เอาเอา เอาขยับเข้าหาขยับเข้าหา โอ้คือแบบเหมือนไม่เป็นมวยอ่ะสาวยุ่งสาวใหญ่อ่ะ <laughs> โดนอะไรก็ช่างขอให้ออกไว้ก่อน <laughs> โอ้ยพี่เลี้ยงเนี่ยกินขึ้นไปข้างบนสิ <laughs> ขยับเข้าหาอีกบอลฟัดซ้ายขวาเข้าไปไม่ถูกล็อกคอไว้ก่อน แยกแยกกันยังวะแยกอืมซอกโส ขยับเข้าหาอยากเก็บตัวเข้าไป เสียบเข่าเข้าไปอีก แยกแยกกันยังวะ จะหลับปะเหรอกิติ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเคลียร์ไม่ได้ดั่งใจหรือไง อืมไม่เห็นน็อกอืม อยากจะน็อกอยากจะได้ดั่งใจก็กลับมาใหม่นะ รอชมอยู่น้องกิติเชิญเอา ยังยัง ที่ได้หน่วยก้านอ่ะคงอีกไม่นานอ่ะผมคิดว่านะกิติคงอีกไม่นานเพราะไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในขอบเวทีนี่แหละ วันหนึ่งก็ต้องขึ้นมา หน้าทุเรียนก็นะมันหมดแล้วนี่เข้าค่ายซ้อมกันสักทีอ้าวอ้าวแยกแยกกันยังวะ อืม กิติฝากไว้ด้วยนะกลับมาเร็วๆหน้าทุเรียนก็หมดไปแล้วอืมมิตรรักแฟนมวยก็ถามถึงเสียเหลือเกิน อยากเห็นกิติกลับมา เอา เสียบไหมเสียบไหมหมดยกสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ก้มกราบหรือก้มกราบก็ไม่รู้ <laughs> อายุก็ไล่เลี่ยกันนั่นแหละ อืม เป็นอย่างไร อายุยี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดเนาะ <sighs> เหนื่อยแทน นักมวยอิหร่านนี่อยู่เมืองไทยหากินเมืองไทยนี่เยอะอ้าว slow motion ปักเข้าไปโดนนะเนี่ยปักเข้าว่องหูอีกทีหนึ่ง แบบไม่เต็มเต็มปลายปลายหมัดหน่อยเตะตัดล่าง ยังเป๋ๆอยู่เป๋ๆวัดระยะไม่ถึงปั้งนี่ก็ไม่ถึงโอ้โห ถ้าถึงดอกนี้จะบอกว่าไงเนี่ย หันกิโลเลยแหละหันกิโลบับเลยอันนี้ก็ถากซอกคอไปที่หนึ่ง กดคอไว้เอ๊บโดนไม่โดนไม่ถึงว่ายน้ำเข้ามาเป็นยังไงเข่าใครเสียบโอ้เหินหาวมาจากอิหร่านนุ่น อืม เอาล็อกล็อกไว้ก่อนล็อกล็อก ต่อยไปก่อน เฮ้ยเหนื่อยแทน เป็นอย่างไร พิธีกรเราเหรอ อ้าวพิธีกรอยู่ไหนเชิญครับคุณเดียวคุณเป๊กจัดไป
ครับเอาละครับแน่นอนนะทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะฮะตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองจนจบยกสาม ในใจแน่นอนว่าหลายๆคนมีคนเชียร์อยู่แล้วและแน่นอนคนที่เป็น the winner นะครับถึงเวลาประกาศผลครับผลอยู่ในมือผมนะฮะ และผู้ชนะ ได้ถ้วยพระราชทานกลับไปครองที่บ้านได้แก่ The winner is เต็งหนึ่งต้อมนครสวรรค์
เอ้ ยยินดีด้วยผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจ้กับผู้ที่พ่ายไปนะ
วู
ให้แฟนๆได้เห็นนะครับกิติมากิติมาตอนนี้ พักไปแต่ว่ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเต็งหนึ่ง
เออหายไปไหนมาหายไปไหนมา
ทำธุรกิจครับ
อะไรนะ
ทำธุรกิจครับ
ทำธุรกิจ
มีหน้าล่ะมาเสียมาเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์
แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาเวทีไทยไฟท์ให้เราได้คิดหายคิดถึงกัน
รอก่อนครับ รอทำธุรกิจก่อน
นะ ครับผมรอการกลับบ้านนะครับคิดถึงนะไว้เจอกันครับผมขอบคุณมากครับ
อ๋อ ได้ได้แล้วกลับมาเจอกันนะฮะโอเคฮะเดี๋ยว
แฟนๆรอติดตามนะทุกคน
หากันสักครู่ไทยไฟท์หลวงปู่ทวดครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ